สำนักงานคลังจังหวัดยะลา ขอรายงานสรุปผลการก่อหนี้ผูกพัน และการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ข้อมูล ณ วันที่ 11 เมษายน 2568 ภาพรวมงบประมาณที่ได้รับจัดสรรในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 จังหวัดยะลาได้รับจัดสรรงบประมาณ 10,683.54 ล้านบาท แบ่งเป็นรายจ่ายประจำ 6,899.60 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 64.58 และรายจ่ายลงทุน 3,783.94 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 35.42 ภาพรวมการก่อหนี้ผูกพันรายจ่ายลงทุน งบฟังก์ชัน จังหวัดยะลาได้รับงบประมาณ 2,764.38 ล้านบาท สามารถก่อหนี้ผูกพันแล้ว 2,016.93 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 72.96 คงเหลือยังไม่ก่อหนี้ผูกพัน จำนวน 88 โครงการ วงเงิน 747.45 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 27.04 สำหรับรายการที่ยังไม่ก่อหนี้ผูกพันแบ่งเป็น สิ่งก่อสร้าง 67 โครงการ และครุภัณฑ์ 21 โครงการ 24 หน่วยงานที่ยังไม่ก่อหนี้ผูกพันประกอบด้วย ผลการเบิกจ่ายงบประมาณภาพรวม แบ่งเป็น รายจ่ายภาพรวมได้รับจัดสรร 10,683.54 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 5,052.84 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 47.30 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 13.03 อยู่ลำดับที่ 69 ของประเทศ รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร 6,899.60 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 4,394.43 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 69.63 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 0.98 อยู่ลำดับที่ 73 ของประเทศ รายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร 3,783.94 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 658.41 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 17.40 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 23.93 อยู่ลำดับที่ 76 ของประเทศ ผลการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ หน่วยงานที่ได้รับจัดสรรเงินอุดหนุนเฉพาะกิจประกอบด้วยอปท 64 แห่ง และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลา รวมจำนวน 65 แห่ง ได้รับจัดสรรงบประมาณ 588.42 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 69.15 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 11.75 ต่ำกว่าเป้าหมาย 29.58 ผลการเบิกจ่ายงบกรมจังหวัด ภาพรวมได้รับจัดสรร 245.21 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 17.32 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 7.06 แบ่งเป็นรายจ่ายประจำ ได้รับจัดสรร 41.04 เบิกจ่ายร้อยละ 17.32 คิดเป็นร้อยละ 42.20 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 22.47 ส่วนรายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร 204.17 ล้านบาท ยังไม่ได้เบิกจ่าย ผลการเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี พ.ศ. 2567 จากส่วนราชการจำนวน 42 แห่ง วงเงินรวม 2,044.23 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 1,258.70 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 61.57 คงเหลือจำนวนเงิน 785.53 ล้านบาท จากส่วนราชการจำนวน 26 หน่วยงาน ซึ่งจะต้องเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายน 2568 26 หน่วยงานที่ยังเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีไม่แล้วเสร็จ ประกอบด้วย ทั้งนี้ในช่วงเวลาที่เหลืออีก 5 เดือน จะสิ้นปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ขอให้ทุกส่วนราชการเร่งรัดการเบิกจ่าย ให้เป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาล และเพื่อสนับสนุนให้เม็ดเงินจากระบบงบประมาณ ลงสู่ระบบเศรษฐกิจของจังหวัดมากยิ่งขึ้น สำนักงานคลังจังหวัดยะลา กำกับดูแลและบริหารการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด